สิ่งที่เป็นมงคลในหัวใจมนุษย์เรา เรียกก็คือธรรมเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรเป็นมงคลยิ่งกว่าธรรม ของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์รวมอยู่คำว่าประเสริฐท่านเรียกว่าโลกุตรธรรม ธรรมไม่เคยอยู่ใต้โลกอยู่เหนือโลกตลอดมา วันนี้เราทั้งหลายก็ได้มา <coughs> ทำ มหามงคล กราบไหว้บูชาบรรจุพระธาตุทั้งหลายเข้าในสู่เข้าสู่อะไรที่นี่แห่งเดียวนี้เสร็จแล้วก็ได้มาเล่าสู่กันฟังให้พากันตั้งอกตั้งใจนะ เกิดมาเราต้องมีต้องมีธรรมในใจมนุษย์ไม่เหมือนสัตว์สัตว์ไม่มีอะไรละธรรมไม่มีมีแต่โทษเต็มเนื้อเต็มตัวเกิดมาก็เกิดมากับที่สกปรกตกออกมาแล้วใจก็สกปรกมาตามกัน จะเอาอะไรมา ซักฟอกชาล้างก็ก็คือธรรมนี่แหละ ฉันเอาธรรมมาประทานให้วันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับธรรมนี้เข้าสู่ดวงใจไปที่ไหนอย่าปล่อย พุทโธธัมโมสังโฆเป็น ธรรมอันล้ำเลิศประเสริฐสุด นี่ ดีไม่ดีคนเกิดมาเต็มแผ่นดินมีใครมี พุทโธธัมโมสังโฆติดใจอยู่บ้างนี่หายากนะ เที่ยวถือป่าป่าโลกโลกไป นั่นแหละก็ว่าเป็นของดีของขลังมีแต่คนขลังขลังขลังแบบนั้นละไม่ได้ขลังแบบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่ขลัง ในพระองค์ท่านแล้วก็ ออกมาขลังกับประชาชนที่มาเคารพนับถือ บูชากราบไหว้ ระลึกถึงท่านประจำใจอยู่ไปที่ไหนมีพุทโธธัมโมหรือสังโฆ บทใดก็ตามถ้าไม่ได้ ทั้งสามบทก็ได้เพียงบทเดียวบทใดบทใดบทหนึ่งฝังภายในใจมา <coughs> ที่เรียกว่าเรามาด้วยความเป็นมงคล วันนี้ก็มาในงานนี้จิตใจก็มีธรรมเป็นมงคลเป็นมหามงคลติดตัวเรามา มาจนกระทั่งบัดนี้นี่เราว่าเทิดทูนธรรมของประเสริฐเลิศเลอที่ท่านแสดงจบเมื่อสักครู่นี้ให้นำไปเทิดทูนบูชา อยู่ภายในจิตใจของทุกคนทุกคนนะ เกิดมาตั้งแต่อดเกิดไม่ไม่เคยเห็นพุทธไม่เคยได้ยินพุทโธธัมโมสังโฆนี่มีเยอะในโลกธาตุนี้ ที่เรามีวาสนาเกิดมาก็เกิดมากับพุทธเลยเมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธถือศาสนาพุทธเรื่อยมา แล้ว การเป็นอยู่รับรอน เป็นตายอะไรก็เรามอบไว้กับ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กราบไหว้บูชาเป็นขวัญใจของเราตลอดมานี่นี่แหละของวิเศษไปไหนก็วิเศษอยู่ในใจถ้าไม่มีอันนี้ จะหาทองคำทั้งแท่งทั้งแท่งทั้งแท่งมากองเป็นภูเขาทั้งลูกก็ไม่มีความหมาย มันเป็นธรรมชาติหรือมันเป็นธาตุอันหนึ่งเท่านั้นอันนี้เป็นธรรมชาติอยู่ภายในจิตใจของเราเมื่อน้อมไประลึกถึงแล้วก็ จะเป็นมงคลใจใจเป็นมงคล คำว่าธรรมว่าธรรมนี้ใครอย่าคาดอย่าเป้า มา อะไรคาดคะเนเดาเอาอย่างนั้นไม่ได้ธรรมนี้เลิศเลอที่สุดแล้ว เป็นธรรมชาติที่เหนือความคาดความคิดความหมายความรู้เดาของใครทั้งนั้น เป็นธรรมที่เลิศเลออยู่ภายในใจ ตุ๊กตาเขียนใจก็ตามถ้ามีธรรมนี้เศรษฐีไม่มีธรรม ไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆสู้ไม่ได้ มันเลิศอยู่ในจิตนั่นแหละจิตนี้กับธรรมนี่เข้ากันได้สิ่งอื่นใดเข้าไม่ได้นะถ้าจิตกับธรรมแล้วเข้ากันได้ตลอดไปขอให้ท่านทั้งหลายได้นำ ธรรมที่ประกาศกว้างๆว่าตั้งแต่วันเกิดนี้ เข้าไปสถิตอยู่กับใจไปอยู่ที่ไหนก็ไปกับพุทโธอยู่กับธัมโมอยู่กับสังโฆ เมื่อคิดกุจิตอะไรจะ มี เขี้ยวมีฟันอะไรแต่เพราะอย่างยิ่งก็คือพ่อบ้านแม่บ้านอะไรให้เอาพระพุทธเจ้ามาตีหน้าผากนะ แม่บ้านคนไหนเป็นปากเก่งๆหรือพ่อบ้านคนไหนเป็นปากเก่งๆให้เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาตีปากว่าอย่าพูดอย่างนั้นว่างั้นเข้าใจไหมล่ะ นี่แหละของประเสริฐ คนมีธรรมแล้วมีความอดความทนเก็บความรู้สึกได้ดี ผิดกันกับคนไม่มีธรรมไปที่ไปที่ไหนแล้วเปาะแปะเปาะแปะ ไปที่ไหนมีจะผิดกันทะเลาะกัน ไปที่ไหนไม่มีทางแล้ววันนี้มันจะเสียรวดลายของเสือโคร่งใหญ่ มาก็มาใส่ พ่อบ้านแวบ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 พ่อบ้านโมโหท่านก็เอาของดีของขลังเอามาต่อกันว่าวากวากวาก อย่าไม่เป็นอย่างนั้นนะคนมีพุทโธธัมโมสังโฆต้องเป็นคนมีความอดทน ผัวผัวก็อดได้เมียอดได้เพราะความถูกต้องดีงามนั่นแหละคือธรรมกราบไหว้ทั่วโลกแต่ความคิดตนเราเอาแล้วความโมโหโทโสแล้วว่ากแวกว่ากแวกออกมาใส่กันนั่นเป็นของเลวร้ายใกล้กับวิชาหมาออกจากนั้นก็กัดกันเท่านั้นไม่มีไปที่ไหนไม่มีใครต่อย สุดท้ายก็มาต่อยพ่อบ้าน พ่อบ้านโมโหว่ากันก็ต่อย แม่บ้านสบายไอ้แวกแวกอะไรนะนะไม่อายบ้านเขาเลยเห็นว่า นี่นี่อย่าไปเว้นแวกแล้วมันอายบ้านเขา ให้ให้อยู่ ยอมรับกัน ใครผิดถ้ายอมรับว่าผิดใครถูกก็ยอมรับว่าถูกแล้วอยู่กันได้คนเราถ้ารับยอมรับความผิดความถูก ว่าเป็นความจริงแล้วก็เราก็ยอมรับจริงๆ ก็เป็นความดีไปตลอดสามีภรรยาอยู่กับอยู่ด้วยกันไปจนกระทั่งวันตายก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะสิ่งที่ทะเลาะก็คือสิ่งเลวร้ายนั่นนะให้พากันจำนะสิ่งเลวร้ายนี่ไม่คือคือมันคืออะไร สิ่งเลวร้ายนี่มันมีอยู่ในบ้านในเรือนเราละเลวร้ายแต่รักมันนะไอ้ตัวสำคัญเนี่ยเลวร้ายคืออะไรเห่าเห่าก็เลวกัดก็เลวเขาได้วิชาที่เข้าไปแล้วจะเป็น คู่ต่อสู้กันสามีภรรยารักกันอะไรก็ตามแวดบ้านแวดบ้านใส่กันจนได้อย่าพากันทำนะคาถานี้ มอบให้ทุกคนทุกคนไปเก็บไว้ในจิตในใจอย่าประกาศอย่าออกออกเก็บความรู้สึกไว้ดีอย่าให้มันออกว่างพี่ว่างพี่อย่างง่ายได้มันมันเสียความขลังของเราผู้มีเราในใจ วันนี้ก็พูดเพียงเท่านี้นะหลวงตาเราหมดกำลังแล้วทุกอย่างอะไรก็ไม่เป็นการเป็นงานหมดนะพูดนี่ก็จะไม่มีเสียงแล้วนะ อดทนเอาอย่างนี้นะ คงจะจำได้นะที่หลวงตา ประสิทธิ์ประสาทธรรมของพระพุทธเจ้าอันเป็นยาวิเศษเลิศเลย คือเฉพาะอย่างยิ่งให้มีพุทโธธัมโมสังโฆติดใจทั้งผัวทั้งเมียทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไปเก็บความรู้สึกให้ดีอย่าแวดวาดแวดวาดเอะอะเปาะแปะเปาะแปะ เห่าก็เร็วกัดกันก็เร็วหมาสู้ไม่ได้อย่างนั้นอย่ามาใช้ในวงมนุษย์เรา มนุษย์เรานี้เป็นเจ้าของหมานะมันไม่ใช่เป็น เป็นบวยของหมาอย่าให้หมาเอาอำนาจมาใช้เราเรามีอำนาจเวลาเราจะพูดอะไรเราต้องคิดซะก่อนถ้ามันจะเป็นของที่เลวแล้วก็ปิดเนี่ยเก็บความรู้สึกไว้ ไม่พูดแล้วมีอะไรก็ค่อยมาพูดให้สู่กันฟังในเวลา ว่างๆจากอะไรจากตัว ตัวสำคัญตัวแม่บ้านแม่บ้านนะ แล้ว มาพูดกันตกลงกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วผัวเมียเราอยู่ด้วยกันใครก็ตามอยู่ด้วยกันจนกระทั่งวันตายไม่ทะเลาะกันนะ เอะอะเอาเพาะแปะเพาะแปะแล้ว ไม่รักษาความ ความรู้สึกภายในใจของตัวให้รักษาความรู้สึกเก็บความรู้สึกไว้อย่าออกเพาะแปะแปะเร็วเกินไป มันเป็นวิชาที่ต่ำเอะอะแล้วเห่ากันกัดกันใช้ไม่ได้นะวันนี้พูดเพียงเท่านี้นะพูดมากกว่านี้ก็จะตายแล้วหลวงตาเวลานี้แต่ก่อนก็เก่งนะดุคนนะทั้งดุคนก็เก่งเทศก็ ถ้าถ้าเขาชมก็ว่าเก่งเก่งถ้าเขาถ้าเขาตำหนิว่าไปดุเขาเนี่ยก็ไม่เก่งเก่งแต่เขาพูดดุเก่งๆนะแต่ตัวดุเก่งๆนะไม่ค่อยชอบพูดหรอกไอ้พูดที่ว่าวิ่งว่าวิ่งอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ไปทำให้นะ ดุอย่างนี้ดุเรียกว่าดุแบบพระ ดุแบบฆราวาสมันดุแบบหมากัดกันเข้าใจเลยมันพูดอย่างสนีใหญ่พูดว่ากแล้วนะเหนื่อยแล้วเอาละขอขอสวัสดีจงมี กับท่านทุกคนทุกคนทั่วหน้ากันเถิด เอาเท่านั้นแหละให้พูดว่าเขาเหนื่อย มาเฉยๆ ทนทนทนมาอย่างนั้นแหละ